บ้านไม้ยกพื้นเลขที่ 141 หมู่ที่ 3 ตำบลราษฎรพัฒนา อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง มีสภาพเก่าทรุดโทรม เป็นที่อยู่ของยายอำพรดวงสีเขียว วัย 69 ปี ที่อาศัยอยู่คนเดียว เมื่อเดินเข้าไปในบ้านพบว่า ภายในบ้านเป็นห้องโล่งยกพื้นสูงประมาณ 1 ฟุต ทำเป็นที่นอน นอกจากนี้ห้องน้ำยังสร้างอยู่นอกตัวบ้าน เมื่อเดินไปสำรวจที่ห้องน้ำจะเรียกว่าสถานปลดทุกข์แทบไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่ยายอำพรต้องเดินมาเข้าห้องน้ำกลับรู้สึกทุกข์หนัก เพราะไม่เพียงมีสภาพเก่าชำรุด มีเพียงสังกะสีเก่า ล้อมเป็นผนัง มีหญ้าขึ้นปกคลุม ไม่ปลอดภัยในการใช้งาน ยายอำพรเล่าว่า ทุกวันนี้ใช้ห้องน้ำแต่ละครั้งรู้สึกหวาดกลัว อยากจะซ่อมแซมเองก็ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ เนื่องจากมีรายได้ต่อเดือนจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนละ 700 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 300 บาท และหาเก็บผักบุ้งไปขายตามตลาดนัด และช่วยลูกเลี้ยงเผาถ่านขายเป็นบางครั้ง ยายอำพรจึงได้รับคัดเลือกให้ได้รับการช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย
ลำบากมากตอนฝนตกฟ้าร้องลมแรง หลังคารั่วนอนไม่ได้เลยนั่งแจว <laughs> สบายใจดีดีใจมากๆกันฟ้ากันฝนกันลมกัน พายุ <laughs> ดีใจมากๆขอขอบคุณมากๆเลยพมจ.และ เทศบาลตำบลสามโก้ที่ให้การช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้าน ขอบคุณค่ะขอขอบคุณค่ะ
ซึ่งยายอำพรรู้สึกดีใจที่หน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ พร้อมจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมบ้านให้ใหม่จำนวน 40,000 บาท โดยทางเทศบาลตำบลสามโก้เป็นหน่วยงานจัดซื้ออุปกรณ์และจ้างเหมาในการปรับปรุงบ้านของยายอำพร สำหรับงบประมาณช่วยเหลือดังกล่าวเป็นงบประมาณปี 2564 ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ที่ได้รับมาเพื่อปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย หลังคาเรือนละ 40,000 บาท โดยมีหลักเกณฑ์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เสนอรายชื่อผู้สูงอายุที่มีความลำบาก และเลือกผู้สูงอายุที่มีความจำเป็น ต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน หนึ่งในนั้นคือเทศบาลตำบลสามโก้ ที่ได้เสนอของงบประมาณดังกล่าว จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง เพื่อมาปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นความต้องการของผู้สูงอายุ ปัจจุบันสร้างเกือบแล้วเสร็จ ก็จะทำให้ยายอำพรจะมีความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ 2564 ดำเนินการช่วยเหลือผู้สูงอายุตามความต้องการ ซ่อมแซมบ้านเรือนไปแล้วจำนวน 21 หลัง รวมบ้านของยายอำพร ซึ่งเป็นในหลายโครงการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ที่ต้องการสร้างคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้น เนื่องจากพบว่าจังหวัดอ่างทอง พบมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงจำเป็นต้องมีการทำแผนรองรับสังคมผู้สูงอายุ ทางด้านการดูแลช่วยเหลือ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุควบคู่ไปด้วย
สำหรับบ้านที่ได้รับการคัดเลือกทางเทศบาลตำบลสามโก้ มีการประชาคมหมู่บ้าน ซึ่งผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนที่สุด ทางเทศบาลตำบลสามโก้จึงจัดสรรงบประมาณจำนวน 40,000 บาท ในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ที่ได้จัดสรรงบประมาณ ลงมาในพื้นที่ของเทศบาลสามโก้